สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชมรถทรงหรูน่าใช้อีกหนึ่งคันครับ มาอีกแล้วนะครับ จัดเต็มให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมเต็มที่นะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันสาม นะครับ สองจุดสี่ คิว นะครับ สภาพสมบูรณ์ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับสมาชิกที่ไม่ชอบแก๊สนะครับ เพราะคันนี้ไม่ติดแก๊สเลย หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ สภาพนวลเนียนคัดมาอย่างพิเศษครับ เจ้าของทั้งสองท่านที่ดูแลมาก่อนหน้านี้ดูแลไว้อย่างดีสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ใครซื้อคันนี้จะเป็นมือที่สามนะครับ ประวัติชัดเจน ลองชมลองเช็คดูได้ ถ้าใครหานะครับ ต้องบอกว่าสุดจัดแล้วครับ คันนี้สวยพิเศษสุดครับ ดูแลให้ทุกจุดทุกระบบใช้งานได้เลยนะครับ ลองชมดูได้ ตัวนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ TOYOTA CAMRY สองจุดสี่ คิว ตัวท็อป ไม่ติดแก๊สนะครับ เป็นตัวท็อปในรุ่นนะครับลองเช็คลองชมนะครับ เรือนไมล์สามสี่ Airbag เอ บี เอส เลือกได้ครับว่าจะเอาสีไหนสบายตาได้จัดไปครับ ลองชมดูได้ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ แอร์ออโต้นะครับ เลือกเย็นซ้ายขวาหรือข้างหลังก็ได้ครับ จัดไปเลย ลองเช็คลองชมดูได้ครับ ตกแต่งลายไม้สวยงามสว่างแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชอบสนใจจริงเน้นโทรเจรจาสอบถามอยู่ใกล้เมืองทองธานีไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ สวยๆ บอกแล้วว่าคันนี้จัดเต็มแล้วก็จัดมาให้พิเศษครับลองชมดูได้ถ้าถูกใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ ถ้าสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ก็ให้น้องเขาจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็ม่านหลังไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังเรียกว่าครบเครื่องครบครันตัวนี้จัดเต็มในระบบของ Camry นะครับ ออกมาตัวนี้ก็ล้านสามล้านสี่เหมือนเดิมครับ วันนี้เราเปิดขายให้ หนึ่งหกเก้า ครับ เอาไปในราคานี้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ถ้าชอบนะครับ อยู่บ้านไกลก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราจัดส่งให้ถึงบ้านและผมรับประกันว่ารถถึงบ้านท่านแน่นอนตรวจสอบสภาพหน้าบ้านได้เลยครับ สวยๆเนียนๆภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ต้องบอกว่าช่วงล่างนิ่งแน่นหนึบแน่นอนนะครับ ขับทางไกลสบายมากๆเลยครับ สองจุดสี่ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ขับนอกเมืองนะครับ ความเร็วระดับ ร้อย ร้อยสิบ ก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ถ้าชอบสนใจเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ และสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ หรือใน Facebook YouTube มีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ไปเลือกดูได้เลยว่าตัวนี้มีข้อดีข้อด้อยข้อเด่นอย่างไรบ้างนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลที่ไหนอะไรถูกช่างที่ไหนเก่งเข้าไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับสำหรับผมเรียกว่าชี้เป้านะครับ และก็นำเสนออีกทั้งก็พอจะการันตีให้ได้ว่ารถคันนี้ถึงบ้านแล้วคนขายก็ดูแลสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องเก็บทำอะไรเพราะเช็คระบบให้สมบูรณ์เรียบร้อยครับ ตกแต่งลายไม้ขึ้นลงสะดวกนะครับ มีไฟส่องสว่างให้ทั้งสี่ประตูสี่บานเลยนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับเอาละครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ และชอบจริงๆ อย่าลืมโทรเจรจาสอบถามนะครับ Airbag เอ บี เอส สิ่งอำนวยความสะดวกมีความปลอดภัยมี ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ หน้าเดิมๆ หลังเดิมๆ แก๊สไม่ติดครับ สำหรับสมาชิกที่ชอบน้ำมันนะครับ จัดไปเลยนะครับ แบบนี้ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับ ถ้าจะตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนนะครับ เครื่องเดิมนะครับ สอง จุดสี่ เอาละครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสมาชิกที่ชอบรถทรงหรูดูดีมีระดับในราคาแสนกลางๆแบบนี้นะครับ เทียบได้เลยครับ สี่ห้า แสนในระดับที่ไม่ใช่ Camry ไม่มีแน่นอนนะครับ ตัวนี้จัดไปครับ คุ้มค่าครบเครื่อง หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะการันตีไปเช็คไปตรวจสอบดูได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกสายน้ำมันนะครับเรามีทั้งน้ำมันและแก๊สมาให้ชมนะครับ เลือกได้ที่ชอบจัดไปที่ใช่นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสาม TOYOTA Camry